สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องยูกิไหทองคำที่รักทุกท่าน คอนเสิร์ตประจำวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 คอนเสิร์ตยูกิเพ็ญผกาไหทองคำในงานระกำหวาน หน้าศาลากลางจังหวัดตราด ใครใกล้ไกลที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ พอจบงานในแต่ละวันน้องก็จะออกมาโพสต์ขอบคุณเจ้าภาพ วันนี้ก็เช่นเดียวกัน ส่งงานอุปสมบทนาคบอส นาคตู้ ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นงานที่สองของค่ำคืนที่ผ่านมา ขอบคุณคุณพ่อเหลียญคุณแม่สำราญผาสุข มาณโอกาสนี้ที่ให้โอกาสน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำและทีมงานได้มามอบความสุขสนุกสนานในค่ำคืนที่ผ่านมา ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านด้านหน้าเวที แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป น้องยูกิเพ็ญผกา กลางวันเมื่อวานนี้อยู่ที่โคโบต้าเมืองเลยจังหวัดเลย จบงานจากเมืองเลยก็เดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นงานบวช เดินทางใกล้ๆขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพลงฮิตประจำสัปดาห์นี้ฮักลาหน้าพ่อแหลกติดอันดับหนึ่ง ใครที่ยังไม่เคยฟังก็ไปรับฟังรับชมกันได้นะครับ ที่ YouTube ฮักลาหน้าพ่อแหลไม่ผิดหวังครับ การที่ศิลปินตัวน้อยๆจะมีกระแสได้มากถึงขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ยูกินับเป็นปีทองของศิลปินลูกทุ่งหมอลำสาว ในนามของยูกิเพ็ญผกา ที่จังหวะชีวิตและการงานในช่วงนี้พีคสุดๆ จับอะไรก็เฮงๆปังๆดังไปเรื่อยเลย แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ เป็นเรื่องของความสามารถและการเพาะบ่มมาตั้งแต่เด็กๆ น้องมีพรสวรรค์และต้นทุนบุคลิกที่ดีมาก บวกกับพรแสวงที่ไม่หยุดในการพัฒนาตัวเอง แรงสนับสนุนจากแฟนเพลงแฟนคลับและครอบครัวทำให้สาวน้อยคนนี้เติบโต เป็นศิลปินของมหาชน ที่ทุกคนต่างให้กำลังใจ เชื่อว่าตามรอยรุ่นพี่ในวงการได้อย่างแน่นอน แอดมินและบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับประจำช่องนี้ขอส่งกำลังใจให้กับน้องยูกิเพ็ญผกาก้าวเดินที่มั่นคงอีกต่อไป มาถึงช่วงของฝากจากแอดมิน ชีวิตคนเรามีอะไรดีๆมากมาย อย่าไปโฟกัสกับอะไรแย่ๆ ตื่นขึ้นมาทุกวันให้รักตัวเองทุกวันให้รักเยอะๆ เพราะชีวิตไม่ได้ยืนยาว เราท่านทุกคนไม่มีเวลาใช้ชีวิตบนโลกนี้ได้ยาวนาน อะไรที่ทำแล้วรู้สึกดี จงเลือกสิ่งนั้น อะไรที่ทำแล้วรู้สึกแย่ จงตัดสิ่งนั้น ช่วยกดติดตามจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมิน วันนี้ต้องจากลา โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ